มีร้านนะครับบุฟเฟ่1ใน 5 ร้านนะครับที่เป็นดาวรุ่งมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ
กระเพาะมันร้องเรียกบุฟเฟ่ต์เขานานๆ
เป็นซูชิโฟกราโอ้โหชิ้นใหญ่มากทุกคนโอ้ อร่อยปะ และเขามีโอโทโร่นะให้กินด้วยนะฮะโอ้กินฮามาจิได้ไม่อั้นโคตรคุ้มแล้วโอ้
อ่ะพูดได้เพราะว่า
โหร้านนี้ใช้หอยนางรมเกรดญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะสวบ
ค่ะ
สวบสายเนื้อต้องเอาเลยทุกคนทุกส่วนอ่ะเป็น A5 หรือไม่ก็ A4 หมดเลยทุกคนแบบลายสวยโคตรชิ้นใหญ่โคตร
ทานโทษเนื้อหรือผ้าห่ม
นุ่มละมุนมากเนื้อเยี่ยมมากร้านนี้จะบอกว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะทุกคนอร่อยกว่าทุกร้านที่กินมาเลย
อืม หุย
จริง มาแล้วครับทุกคนคลิปใหม่ของเรานะครับกับรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผม EP นี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมากินร้านที่คุ้มๆกันอีกแล้วนะครับกับร้านบุฟเฟ่ร้านนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางไปที่บริเวณย่านสะพานควายนะครับซึ่งเขาว่ากันว่ามีร้านนะครับบุฟเฟ่1ใน 5 ร้านนะครับที่เป็นดาวรุ่งมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับทุกคน
กระเพาะมันร้องเรียกบุฟเฟ่ต์เขานานๆคือหลังจากที่เปิดปีใหม่มาเนี่ยเราไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์เลยใจมันเรียกร้องแล้วทุกคนก็เรียกร้องเลยด้วยเรารู้
ร้านนี้นะฮะอยู่แถวสะพานควายเขาขายเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะรวมอาหารญี่ปุ่นเยอะมากๆและที่สำคัญครับเขาเป็นบุฟเฟ่ที่มีโฟกรานะครับแล้วก็อูนินะครับอยู่ที่ร้านด้วยร้านที่ขายแล้วมีบุฟเฟ่โฟกราเนี่ยขายยากมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะตอนนี้ใกล้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวดูกันว่าร้านนี้เขาจะเด็ดจริงไหมแล้วก็จะตรงปกเหมือนในรูปที่พวกเราดูมาไหมนะครับ
ร้านนะคะอยู่ตรงสี่แยกสะพานควายนะคะแนะนำนะคะให้เลี้ยวขวามาทางสุทธิสารนะคะแล้วก็ชิดซ้ายเนี่ยมันจะมีซอกเล็กๆแบบสำหรับฝากรถนะคะเราก็ฝากรถที่นั่นดีกว่าเราก็ข้ามถนนมา พอขึ้นมานะคะก็จะมีห้องส่วนตัวสำหรับเราเลย
มาครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน Orange เรียบร้อยแล้วนะฮะร้านนี้จริงๆแล้วนะในหมู่ของคนที่กินบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะฮะ
เมนูเขานะคะสั่งง่ายมากเลยเขาจะให้เรามาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีให้เราติ๊กเลยนะคะให้เราติ๊กเลยว่าเราจะกินอะไรเราจะทานอะไรนะ
คือจะบอกว่าร้านนี้นะครับเมนูเนี่ยเขาจะขายเป็นมีทั้งซูชินะครับแล้วก็เนื้อย่างซึ่งเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อ A5 นะครับดูในเมนูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าลายสวยมากทุกคนแต่ถ้าใครเป็นสายซูชินะเขามีทั้งมันปูนะฮะหอยนางรมนะกุ้งแม่น้ำย่างคนที่เป็นสาวกปลาส้มก็มีแซลมอนด้วยนะฮะเป็นซาซิมิด้วยนะฮะและที่สำคัญที่เราอยากมากินที่นี่มากๆก็คือโฟกรานั่นเองนะฮะร้านนี้ก็คือเป็นซูชิโฟกราแบบกินได้ไม่อั้นนะ
อืม อ่าฮะ อ้าวแจกอาวุธคนละอันไปเลย
วันนี้นะฮะเราเลือกกินคอร์สที่เรียกว่าระดับเศรษฐีนีอย่างแม่ไอซ์นะฮะ
ช่วงใกล้จะเป็นรอบเดือนนะมันจะอยากกินอะไรที่มันอยากกินมากๆหลายอย่างแล้วเรารู้สึกว่าการกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันคุ้มสุดแล้วไง2,000 กว่าบาทแบงค์เราอยากกินโอโทโร่ด้วยเธอ
คุ้มอ่ะ ลืมบอกและเขามีโอโทโร่นะให้กินด้วยนะฮะ
โอ้ยแบงค์สั่งเลยโอโทโร่เอาเท่าไหร่จ้าน้องแบงค์เอาสดเลย
เดี๋ยวสั่งอาหารกัน คือจะบอกว่าร้านนี้นะทุกคนนอกจากที่เขาจะมีเนื้อนะฮะ A5 นะให้เรากินแล้วนะเขาก็ยังจะมีนะครับบุฟเฟ่แอลกอฮอล์ด้วยนะรวมอยู่ในราคานี้แล้วเรียบร้อยนะคือใครที่แบบเป็นสายดื่มแล้วก็สาย drink นะฮะก็มากินร้านนี้กันได้เมนูทุกเมนูข้อดีของที่นี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะว่ามาแล้วของจะไม่ดีไม่สดนะเขามีเบอร์เจ้าของร้านนะให้เราโทรหาเลยนะถ้าเกิดว่าของกินไม่สดนะฮะสามารถบอกได้เลยมาแล้วเมนูแรกนะครับกับมันปู3แบบของแม่ไอซ์เขามีอะไรบ้างอ่ะในนี้
ใช่ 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 คืออันนี้นะคะก็จะเป็นตับห่านนะคะไข่กุ้งนะคะแล้วก็เป็นซอสมันปูนะคะอันนี้คือก็เป็นซอสมันปูนะคะปูอัดแล้วก็เป็นซอสอุนิก็อันนี้เป็นมันปูแล้วก็เป็นหอยโอตาเตะแล้วก็ top ไข่ให้พ่อแบงค์เลยอู้
โอ้โห
แบงค์ อันนี้ A5 น่าทานมาก
ครับ ตัวกุ้งแม่น้ำนะก็เป็นไซส์กำลังดีนะสามารถกินได้เลยเพราะว่าเขาผ่าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะแต่เราจะกินเมนูที่กินได้ก่อนยังไม่ต้องย่างก่อนนะฮะ
บอกเลยนะทุกคนหน้าตาแค่เห็นนี่คือแบบน่าทานแล้วอ่ะเหมือนเราไปกินอยู่นี่เลยพ่อแบงค์ตลาดอ่ะ
ตลาดปลาใช่ไหม
ใช่ ลองอะไรก่อนดีอ่ะ
จะบอกว่าลายโอโทโร่คือโหดมากทุกคนลายแบบมันแทรกแบบโหดมากเลยนะ
เปิดความแบบว่าประทับใจของร้านนี้ด้วยโอโทโร่เลยเพราะว่าที่มากินเนี่ยเพราะว่าอยากกินโอโทโร่อันนี้นะคะคืออะไร
จัดไป อันนี้โอโทโร่นะฮะ
แล้วก็ไปฝั่งซ้ายสีเข้มหน่อยอันนี้อะไรคะ
อากามินะฮะ
แล้วฝั่งนู้นเลยคะ
นี่ก็คือชูโทโร่นะฮะ
เอ้ย เธออันนี้ชิ้นนี้ชิ้นแรกเลยนะโอ้โห เธอ
นี่โอ้โหลายเนื้อแบบมันแทรกยิ่งกว่าเนื้อวัวอีกทุกคน
โอ้ย
เนื้อนุ่มละลายในปากเลยสังเกตได้อ่ะหมดแล้ว
อร่อยอ่ะ
ไปต่อเลย
อันไหน
ชูโทโร่คือมันปานกลางนะ
นี่ชูโทโร่
เป็นไงฮะ
อันนี้หวานมากเลยชูโทโร่มันก็ละลายอ่ะ
คือร้านเนี้ยใช้เกรดของปลามากุโร่ดีเลยนะทุกคน
โอ้โห โอ้
โอ้ยนี่อากามิเนื้อส่วนนี้จะต้องแบบรสชาติเข้มข้นสุดเลยทุกคน
อันนี้ไก่จะหายไปนะอะไรวะ
อร่อยอร่อย work ทุกส่วนเลย
ตระกูลนี้นะคะสั่ง
มาต่อกันที่กุ้งหวานซึ่งกุ้งหวานเนี่ยทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นดิบนะแต่มันก็จะแดงๆด้วยทุกคน
นี่เธอน่าทานมากดูดิโหใส่มาก
ไหนขอชิมหน่อย เฮ้ยกุ้งหวานอยากกินมาหลายวันมากอร่อยอร่อยอร่อย
อ้วนมากเลยอ่ะ
มาต่อกันที่ซาซิมิของเราอีกนะฮะก็คือจะเป็นรวมซาซิมินะฮะจะเน้นไปที่แซลมอนแล้วก็มีปลาฮามาจินะครับแล้วก็ปลาหมึกนะฮะซาซิมินะฮะเรียกว่าเลือกเป็นส่วนที่อยากกินแล้วกันนะฮะตัวแซลมอนเนี่ยคือเนื้อใสมากทุกคนแล้วก็มีส่วนท้องมาให้เราเลือกทานด้วยนะฮะที่หนึ่งอ่ะจะมี3ชิ้นนะฮะซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยเขาหั่นมากำลังดีมากอ่ะดูดิ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ คือไม่หั่นบางนะทุกคนแล้วก็ไม่หั่นเล็กอะนึกออกไหม
ลองชิมความสดของแซลมอนที่นี่กัน
จัดไปเลยดูดิ โอ้
ฟับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากอร่อยเลยเกรดดีมากเป็นแซลมอนจริงๆ
หวานหวานหวานด้วยอ่ะ
ขออนุญาตชิมส่วนท้องให้ดูนะฮะนี่ โอ้แซลมอนมันมาก
คือปกติไอจะเป็นคนเฉยๆกับแซลมอน
ไม่จะบอกว่าแซลมอนอ่ะทุกคนหลังๆอ่ะมันจะมีหลายๆร้านอ่ะเอาปลาเทราต์นะฮะมาทำเป็นปลาแซลมอนมันก็เลยจะแบบสีเหมือนกันนะแต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนรสชาติมันจะหวานน้อยกว่านะฮะร้านนี้ก็ถือว่าเอ้ยเขาใช้แซลมอนจริงๆนะฮะในการทำ
อืม ใช่ อันนี้ปลาหมึกอ่ะพ่อนี่ปลาหมึกนะคะ
ฝับเป็นไงปลาหมึก
อันนี้มันไม่ใช่ปลาหมึกกรอบอ่ะมันไม่ได้กรึบอ่ะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ ปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกแบบที่ทำบนซูชินะฮะเป็นแบบปลาหมึกที่มีความหยุ่นๆนุ่มๆนิดนึง
มันเคลือบๆอ่ะนึกออกไหม
มันก็เคลือบเหมือนเรากินเอ็นกาวะอันนี้จะคล้ายๆเอ็นกาวะนิดนึงนะมันจะมีความมันๆนะฮะต่อที่ฮามาจินะฮามาจิเป็นซาซิมินะทุกคนโอ้กินฮามาจิได้ไม่อั้นโคตรคุ้มแล้ว
เอกวะ เออ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อย มาถึงเมนูที่เราตั้งใจมากินที่ร้านนี้นะฮะนั่นก็คือซูชิโฟกราโอ้โหชิ้นใหญ่มากทุกคนร้านนี้ใหญ่มากเลย
ใช่ ฉันยิ้มฉันภูมิใจมากเลยฉันคิดไม่ผิดที่ฉันบอกแบงค์ว่าฉันอยากกินบุฟเฟ่เลือกร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มและมีของฉันอยากกินมาให้ฉันกินหน่อยแล้วเราก็จะกินโฟกัสแบบไม่จิ้มเลยนะคะคำแรก ไม่ต้องจิ้ม
อร่อยปะ
ไม่ต้องจิ้ม
โอ้โหแม่ spoil อีกแล้ว
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเขาใส่ข้าวมานิดเดียวด้วย
เฮ้ยโฟกาอร่อยมากทุกคน
กินอีกจะตัดกำลังเราไหมพ่อกินไปเลย
กินอีกเลยกินไม่หมดเลย
เฮ้ยเพิ่งเราให้เลยดิ
กินดิ
นี่อย่างที่บอกอะเขาอะปั้นข้าวมานิดเดียวเองนะทุกคนคือไม่ตัดกำลังเราแล้วก็ไม่เพิ่มความแน่นและความเลี่ยนให้เรานี่คือโอเคเลย
เขา burn มากำลังดีข้างในนุ่มอยู่เลย อร่อยเรายังมีเมนูซาซิมิยังไม่หมดนะฮะจะบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูในร้านเขาจริงๆเขามีเมนูอีกเป็นร้อยเลยนะฮะ
เยอะมาก
อันนี้ก็คือสั่งมาที่อยากกินนะข้างหน้าผมตรงนี้มีแซลมอนดองกับฮามาจิดองนะเดี๋ยวมาลองชิมกันว่าสายดองที่ชอบกินอะไรดองๆเนี่ยจะน่ากินไหมน่าสั่งไหมนะฮะเอาแซลมอนดองก่อนละกัน
ได้สิ
นี่ อร่อยเผ็ดด้วย
พับเข้าไปเลยพ่อเหมือนพับผ้าไปเลยก็จวกน้ำขึ้นมา พริกยังไม่ทันเคี้ยวเลย
เผ็ดแล้วเหรอ แซลมอนปกติกับแซลมอนดองสั่งอันไหนเดียวกัน
ไอชอบแซลมอนปกติมากกว่า
นี่แซลมอนดองอันนี้เป็นฮามาจิดองนะฮะ
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ถ้าให้เลือกระหว่างของอันเนี้ยเราเลือกที่จะกินอะไรแซลมอนสดสิ
อร่อยนะ ฮามาจิดองก็อร่อยรสชาติเข้มข้นกว่าโอ้ยพริกเผ็ดเลยอ่ะ
เมนูเพิ่มคอเลสเตอรอลของเรายังไม่หมด
สำหรับใครที่เป็นสายหอยนางรมร้านนี้ใช้หอยนางรมเกรดญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะดูรู้เลยมันจะมีความแบบเต่งๆอ่ะเพราะหอยนางรมญี่ปุ่นเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องความครีมมี่นะ
ค่ะ คือมันจะมี3อย่างเลยนะคะทุกคนเนี่ยเราสามารถสั่งแบบไหนก็ได้นะแต่ไอซ์สั่งมาแบบละอัน
ตัวนี้ก็จะเป็นวาซาบิสดนะฮะ
ตัวสี เขียวนะ
โอ้
อ่ะพูดได้เพราะว่า
โหสำหรับผมนะอร่อยกว่าทุกร้านที่กินมาเลย
หุย
จริง
ของไอซ์นะคะก็เป็นแบบน้ำพริกเผานะคะซอสพริกนะคะเป็นหอยที่รู้สึกว่าตัวใหญ่แล้วเต่งมากที่สุด
จัดไปสวบสวบ
ของแม่อร่อยมาก
ของพ่ออร่อยกว่า
ของแม่อร่อยมาก
ของพ่ออร่อยกว่า
ของไทยครีมมี่มาก
เธอลองสั่งของฉันกินดูของฉันเมื่อกี้โหดมาก
ที่พ่อแบงค์บอกถูกแล้วตั้งแต่กินหอยนางรมมาที่นี่คือที่สุดแล้ว
อ่ะอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นซอสซีฟู้ดนะ ต้องซอสพอนสึ
งั้นหอยนางรมซอสพอนสึนะ
หอยนางรมและซอสพอนสึแต่ความมันทุกตัวเหมือนกันหมด
จะบอกว่าเรามาที่เนี่ยนะคะทุกคนเราก็ walk in มาเราก็จองมาไม่ใช่ว่าเขาถ่ายหรือเปล่าถึงสวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเขาไม่ใช่ลูกค้าเรานะคะเราก็จองในนามคนปกติเราไม่ได้ใช้ชื่อเพจชื่ออะไรจองนะคะและที่สำคัญนะคะร้านไหนถ้าเป็นลูกค้าเราจะบอกตั้งแต่ต้นคลิป
แต่ร้านเนี้ยไม่ใช่นะฮะ
จบ ใช่โอเคไป
มากินอันนี้กันอันนี้ต้องย่างไหมแม่
เขาบอกว่าเราสามารถทานแบบซาซิมิก็ได้หรือแบบย่างอุ่นๆหน่อยก็ได้นะคะแต่ว่าตัวส่วนตัวไอซ์เนี่ยชอบแบบอุ่นๆนะคะเดี๋ยวเอาลงไปเลยย่างให้มีความอุ่นๆอุ่นๆหน่อยอุ้ยสวยมาก
ระหว่างรอเราจะมาชิมอันนี้ก่อนแม่สั่งอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
สามตัวนี้นะคะก็จะเป็นข้าวปั้นนะคะหน้าซอสโฟกาแล้วก็ไข่แซลมอนนะคะแต่ตัวซูชิเนี่ยเขาก็จะล้อมรอบด้วยไอตัวสีขาวนี่เอ็นกวะนะคะแล้วก็แซลมอนนะคะแล้วก็เนื้อ ปึ้ง
เป็น
อ๋อ อร่อยอ่ะ
ซอสฟักกาอร่อยทุกคนแล้วตัวเนื้อของผมนะมันจะมีความเคลือบแล้วมันก็จะไม่สุกมากมันจะมีความแบบยัง juicy juicy อยู่นะฮะของเธอเป็นไง
เอ็นกวะก็ดีมากเลยอ่ะเอ็นกวะนี่คือละลายไปเลยอ่ะแบงค์
คือจะบอกว่าราคานะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันแพงหรือเปล่าจะบอกว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะทุกคนถ้าเรากินแบบ
ค่ะ
à la carte นะ
เกินแล้วเกินแล้ว
แบบ ราคาดีมากเลยทุกคน
อ่ะพออันนี้ไป
อันนี้เป็นแซลมอน
โหซอสโฟกาแบบดีมากๆเลยอ่ะ
ซอสโฟกรานะแล้วก็ข้างบนเป็นอิกุระโหเรียกว่ารวมความอร่อย อร่อยมาก
เป็นในช่วงของการปิ้งย่างของเราแล้วนะคะ
ตอนนี้นะครับบนเตาเรามีทั้งกุ้งแม่น้ำย่างนะครับแล้วก็เนื้อย่างนะ
ค่ะ
ซึ่งเนื้อเนี่ยเขาเป็นเนื้อแบบโอมิวากิวนะทุกคนก็เป็นเนื้อแบบเกรดดีของญี่ปุ่นเลยนะครับ
อืม
แล้วลิ้นเนี่ยก็เป็นลิ้นหั่นแบบหนาพิเศษด้วยนะแบบดีสุดๆไปเลยนะฮะยังมีส่วนที่เป็นเรียกว่าโจคารุบินะฮะที่เป็นส่วนเนื้อติดซี่โครงนะซึ่งทุกส่วนอ่ะเป็น
อุ้ย
A5 หรือไม่ก็ A4 หมดเลยทุกคนแบบลายสวยโคตรโอ้โหหอมมาก เขามีทั้งเกลือแล้วก็พริกไทยและเกลือก็เป็นเกลือฮิมาลายันด้วยนะฮะ ส่วนแรกที่เราจะกินนะเรียกว่าโอมิเป็นชื่อพันธุ์วัวเป็นเนื้อที่เรียกว่าดูดีมากลายของจริงนี่คือเดี๋ยวให้ดูว่าลายของจริงเป็นยังไงนะฮะดูลายจริงดิโอ้โหลายสวยมากได้เวลาชิมกันกินกับเกลือนะฮะแล้วก็ใส่วาซาบินิดหน่อย เนื้อนิ่มมากอะนุ่มแบบไม่มีกระด้างอะทั้งที่ชิ้นใหญ่มากเลยนะดูดิดูความหนาของชิ้น
เธอ
นี่หนามากนะแต่ว่าไม่มีความกระด้างเลย สายเนื้อต้องเอาเลยทุกคนต้องมาแล้วร้านเนี้ยมาดูครับอันนี้เป็นเนื้อที่เรียกว่าเป็นส่วนแทบจะเป็นเนื้อสเต็กอยู่แล้วทุกคนลายแบบโหดมากโอ้โหดูเนื้อเลยทุกคน อันนี้จะเป็นส่วนโรสุนะฮะโอ้โหเนื้อลายสวยมากทุกคนวิธีการรับประทานนะฮะเราสามารถใส่เกลือบนนี้ไปเลยก็ได้มันจะได้ละลายนะ นี่ใส่เกลือไปอย่างนี้เลยใส่ไปที่ชิ้นเนื้อได้เลยโอ้โหแบบย่างแป๊บเดียวเตาเขาก็ดีมากเลยทุกคนใส่เนื้อไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะต้องรอเตาย่างนะ
ไม่ใช่เตาเขาควันไม่เยอะด้วยเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อส่วนที่ได้เคี้ยวเพราะว่าเขาหั่นมาชิ้นค่อนข้างหนาเลยนะทุกคนลายเหมือนเนื้อสเต็กเลยนะแล้วเราสามารถบอกเขาได้ด้วยนะว่าซาซิมิเนื้อหรือว่าหมูนะฮะที่คุณสั่งมาเนี่ยมันหนาไปหรือมันบางไปเราสามารถปรับได้ด้วยนะครับผม
เออ คนกินเนื้อเป็นไงคะ
เนื้อนุ่มละมุนมากถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูเหมือนหนานะแต่ว่ามันนุ่มมากทุกคน
เออ
มีลิ้นนะอันนี้เป็นลิ้นส่วนหนาพิเศษ
โอ้
ไป
ดูดีเนาะ
กินกัน
ถ้าเป็นหมูก็เหมือนแบบมันกึ่งๆเหมือนเส้นจีไหม
นะครับเส้นจีมีความส่วนผสมระหว่างกึ๋นกับเจียงจีบวกกันไม่ได้หนึบเท่ากับกึ๋นแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่มเท่ากับเจียงจีนะ
อ๋อ
เนื้อเยี่ยมมากร้านนี้ อยากกินแบบชาบูก็ได้นะสั่งเตามาแล้วก็บอกเขาสไลด์บางกว่านี้เพื่อที่จะเอามาชาบูชิ้นใหญ่โคตร
อันนี้ทานโทษเนื้อหรือผ้าห่มนี่ไงไหม
ดูดิ
ต้องพับช่วย
นี่ชิ้นใหญ่เกิน อ้าวกินกัน ส่วนโจโรสึเนี่ยมันจะแบบมีความมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นเนื้อที่ชัดเจนนะแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งความนุ่มคือเนื้อเขานุ่มหมดทุกอย่างเลย
ฉันให้ airtime กับเธอกับเนื้อไปเยอะแล้วตาฉันกลับมาบ้างอันนี้นะคะของไอนะคะคือมันปูนะคะแล้วก็อิกุระนะคะแล้วก็โฟกา ของภาพ
ไข่มันปูแล้วก็หอยเชลล์นี่โอ้โหไข่ดิบ จัดไป เฮ้ยอร่อยว่ะทุกคน
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยมากเลยว่ะ
เฉยใช่ป่ะไอ้ว่านะเราสามารถทำให้มันแบบว่า burn ให้มันร้อนเหมือนอีกนิดนึง
อร่อยมากกินแบบดิบก็ได้
กินดีค่ะ
ไข่ดิบนะทุกคนที่เป็นไข่แดงกับตัวมันปูมันผสมกันแล้วมันก็มันแล้วก็นัวใช่ไหมผสมกับเนื้อหอยเชลล์ที่ตัวมันเองเนี่ยมีความหนึบๆอยู่แล้วนะมันก็บวกให้มันได้เคี้ยวแล้วก็มีแบบรสชาติในปากที่ดีมาก
แล้วคือหน้าแบบเนี้ยเห็นได้น้อย
ถ้าไปกินร้านอาราคาทั่วไปนะถ้าเป็นกระดองเนี่ยผมว่าก็น่าจะมี200แล้วอะ
รวบตึงไปเลยคำเดียวจบ
วิธีการกินที่ถูกต้องนะเรามีเนื้ออยู่แล้ว
โอ้ยแบงค์ไข่
นี่ทุกคน
อะไรของเขา
โคตรสุดยอดดีมากดีมากมากินอีกมากินอีกมากินอีกร้านนี้ต้องมาซ้ำทุกคน กุ้งกำลังจะสุกแล้วทุกคนแล้วก็เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดตรงหน้าละเดี๋ยวเราจะแกะกุ้งดูนะว่ากุ้งสดไหมนี่กุ้งแม่น้ำผ่ากลางของเรานะฮะนี่ดูมันดิ
ผ่านมา ตัวกุ้งของเขาเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีมันทุกตัวเลยนะพ่อแบงค์โห
นี่กุ้งย่างเองนะฮะควันฉุยเลย สด
เหรอ
สายกุ้งแม่น้ำก็โดนได้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดู
เขาบอกเลยนะคะว่าไม่สดคืนได้เสมอ โอ้กุ้งอร่อย
อร่อย กุ้งแบบ
โอ้
สดมันมาก
โอ้โอ้โอ้กุ้งอร่อย
เนื้อเด้งมากตัวไม่ใหญ่มากนะตัวแบบประมาณสักฝ่ามือ
กำลังดีน้ำจิ้มอ่ะกินกับไอตัวกุ้งแล้วอ่ะโอเคเลยเข้ากันเลยไม่โดดไม่แหลม อร่อยอ่ะ
สำหรับร้านนี้นะถ้ากินคอร์สแบบพวกเรานะครับแนะนำว่าให้จองมาก่อนนะเพราะว่าเขาจะมีรอบส่งมาให้เราดูว่าวันที่เราจะจองเนี่ยมีรอบอะไรบ้างนะครับอย่างที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเที่ยงนะฮะบ่าย 2บ่าย 3ใครที่แบบสะดวกกี่โมงก็สามารถคอมเมนต์บอกกับแอดมินเขาได้เลยซึ่งอันนี้ก็เป็นการยืนยันนะว่าผมจองมาจริงๆนะไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะฮะแล้วก็วิธีการจองถ้าจะมานะต้องมัดจำนะต่อท่านท่านละ 1,000 1,250 บาท ก็จะเป็นราคาครึ่งหนึ่งของราคาคอร์สนี้นะครับ แล้วก็เวลาใครเข้าไปจองนะครับ แนะนำว่าดูเพจนะครับที่คนตามหลักแสนนะ แล้วก็recheck ให้ดีนะครับ บัญชีที่โอนเนี่ยก็ต้องเป็นบัญชีของที่ร้านด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปโอนให้บัญชีอื่นเนี่ย ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดหนักมาก ๆ เลยนะใน Facebook ในโซเชียลในการเปิดรับจองที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะครับ ด้วยความเป็นห่วงของเราทั้งสองคนนะสำหรับร้านนี้นะครับใครนะครับที่มองหาร้านบุฟเฟ่ต์นะที่ราคาเนี่ยกลางๆประมาณพันกว่า 2,000 เนี่ย
อืม
มีแบบให้กินได้ขนาดนี้เนี่ยก็แนะนำร้านนี้เลยนะ ร้าน Orange นะฮะอยู่ตรงสะพานควายนะ สามารถเข้าไปศึกษาเมนูเพิ่มเติมของเขาได้นะ ว่านอกเหนือจากเมนูที่พวกเราสั่งแล้วเนี่ยมีเมนูอะไรอีกนะครับ จริงๆเขาไม่ได้มีแค่คอร์ส 2,499 นะครับเขายังมีคอร์สที่ถูกกว่านั้น
ชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ ที่สำคัญใครที่เป็นคนดูใหม่ผู้ชมภาคใหม่นะคะ ฝากกด subscribe ช่อง icebank diary ด้วยค่ะ
เออแล้วก็อย่าลืมแท็กเพื่อนนะชวนเพื่อนมากินร้านนี้กันครับ ตามมากินกันนะครับไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้ากับรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย